ในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกครับชาวบ้านในจังหวัดก็ร่วมตั้งสัตย์ปฏิจาอาสัตวาจาพิทักษ์รักษาป่านะครับไม่เผาทำลายหลังไฟป่าในพื้นที่อำเภอวังทองยังลุกลามเข้าใกล้อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงครับ เมื่อวานนี้เองนะครับซึ่งเป็นวันมาฆบูชาคณะสงฆ์ในจังหวัดพิษณุโลกครับจัดให้มีพิธีตั้งสัตย์ปฏิญาณตนไม่เผาป่าและก็พื้นที่เพาะปลูกนะครับก็มีทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านนำกล่าวคำปฏิญาณตนต่อหน้าพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในหมู่บ้านตำบลโดยทุกคนในครอบครัวครับตั้งมั่นคำสัตย์ที่กล่าวว่าจะไม่เผาป่าหรือว่าพื้นที่เพาะปลูกหากกระทำผิดคำสัตย์สาบานนะครับขอให้ประสบแต่ความวิบัติเดือดร้อนไม่มีความสุขชีวิตมีแต่ความตกต่ำแต่หากถือปฏิบัติตามคำสัตย์สาบานครอบครัวก็จะมีแต่ความสุขเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปนะครับด้านของนายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกก็ลงพื้นที่กันไปครับคุณผู้ชมไปกันที่อำเภอวังทองประชุมร่วมกับกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหลังเมื่อวันที่ห้ามีนาคมนะครับก็มีดีเดย์กิจกรรมดับไฟป่าเร่งด่วนในพื้นที่เป้าหมายห้าอำเภอด้วยกันจะมีพื้นที่อำเภอวังทองอำเภอนครไทยอำเภอชาติตระการอำเภอเนินมะปรางและก็อำเภอวัดโบสถ์ครับซึ่งเป็นพื้นที่พบจุดความร้อนสูงโดยบูรณาการร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระดมจิตอาสาเป็นจิตอาสาสมัครต่างๆนะครับโดยเฉพาะบุคคลที่ลงทะเบียนแจ้งความประสงค์จะเข้าไปในพื้นที่ป่าเข้าไปดับไฟในพื้นที่ป่าในพื้นที่หมู่บ้านและก็ตำบลครับ
ล่าสุดค่ะสถานการณ์ไฟป่าในพื้นที่ตำบลวังนกแอ่นอำเภอวังทองนะคะยังคงน่าเป็นห่วงเนื่องจากมีชาวบ้านเข้าไปหาของป่าและก็จุดไฟเผาจนลุกลามเป็นบริเวณกว้างตั้งแต่วันที่สามมีนาคมที่ผ่านมาและยังคงขยายวงกว้างความรุนแรงขึ้นต่อเนื่องเจ้าหน้าที่หวั่นเกรงค่ะว่าการลุกลามเข้าไปในพื้นที่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงจะทำให้ควบคุมลำบากเนื่องจากเป็นพื้นที่ป่าสนนั่นเองเบื้องต้นจังหวัดพิษณุโลกนะคะได้ประสานงานขอเฮลิคอปเตอร์ เค เอ สามหนึ่งสอง ที่สามารถบรรทุกน้ำกว่า สามพัน ลิตรมาช่วยดับไฟป่าเพิ่มอีกหนึ่งลำโดยเครื่องดังกล่าวนะคะได้บินมาจากจังหวัดเชียงใหม่มาถึงจังหวัดพิษณุโลกเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาและในวันนี้ค่ะจะมีการทำงานร่วมกันนะคะระหว่างหน่วยทหารกองทัพภาคที่สามและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องออกปฏิบัติการบินโปรยละอองน้ำเพื่อดับไฟและเพิ่มความชุ่มชื้นในพื้นที่ป่าที่ถูกบุกรุกนั่นเองค่ะ
ใช่